สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะพาทุกคนมาชมคอนโด high-rise ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่กับ The Rich พระราม เก้า Srinakarin ค่ะ โครงการคอนโดมิเนียมหรูที่ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ บนถนน Srinakarin เดินทางสะดวก ใกล้ทางด่วนศรีรัช ติดรถไฟฟ้าถึง สาม สาย ที่สามารถเชื่อมโยงไปไลฟ์สไตล์มอลล์ใหญ่ๆ มากมายหลายแห่ง ในเวลาเพียง สิบห้า นาที ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ สยามพารากอน ซีคอนสแควร์ รวมไปถึงสนามบิน และที่ฟินสุดๆเลย ก็คือข้างโครงการยังมีซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร แหล่ง community mall ที่ครบครัน ที่นี่มีห้องพักให้เลือกหลากหลายสไตล์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง loft ที่มีเพดานสูงถึง สี่จุดสี่ เมตร ให้ความรู้สึกโปร่ง โล่ง สบายเหมือนอยู่ที่บ้าน มาพร้อมกับชุดครัว built-in ชั้นบนล่าง ฟังก์ชันตอบโจทย์การใช้งานสุดๆ ห้องน้ำแยกโซนเปียก โซนแห้ง พร้อมกระจกบานใหญ่สะใจกันเลยทีเดียว มุมทานข้าว ห้องนั่งเล่นมองออกไปก็จะเป็นวิวเมืองสวยๆ ให้นั่งมองได้ทั้งวันเลย ส่วนบริเวณชั้น สอง ก็กว้างมาก สามารถวางเตียง king size ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ๆ ได้สบายเลยค่ะ หรือจะเป็นห้อง Simplex Mono ที่มีเพดานสูงถึง สองจุดเจ็ด เมตร เหมาะสำหรับคนที่ชอบสไตล์โมเดิร์นที่ดูเรียบง่ายแต่หรูหรา ที่นี่มีทั้งห้องแบบ one bedroom และ two bedroom ที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ครบทุกการใช้งานของคุณเลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ส่วนกลางสุดหรูบนชั้น เก้า ของโครงการค่ะ ที่ให้คุณได้ใช้งานอย่างเต็มที่ในทุกไลฟ์สไตล์เลย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ Half Olympic ที่มีความยาวถึง ยี่สิบหกจุดสี่ เมตร และฟิตเนสให้ออกกำลังกาย ห้องประชุม Co-working Space นอกจากนี้ยังมี Lounge Arcade Room Co-Kitchen ให้คุณได้นัดเพื่อนๆมาปาร์ตี้สังสรรค์ หรือจะไปนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆ บนชั้นดาดฟ้าอย่างเพลิดเพลินก็ได้นะคะ และทั้งหมดนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วในราคาสุดพิเศษ แค่รีบจองตอนนี้รับส่วนลดทันทีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของโครงการ ราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า ก็เป็นเจ้าของคอนโดที่สุดหรูได้แล้วค่ะ นี่แหละคือคอนโดที่คุณกำลังมองหา ถ้าสนใจลองมาชมโครงการของจริงกันได้เลยนะคะ